สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ พบกันในรายการยิปซีโอสิริกร
ค่ะ
นะ ก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ รายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
ค่ะ
ก็ได้มาแล้ว นะ
สนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ
พัดลมเปิดต้องเปิด รายการ
ยิปซีโอสิริกร นะ ก็มากันได้ครับนะดูนะในรายการนี้ ถ้าเห็นคำว่าสดก็ถามได้นะครับนะ กดแชร์ออกไป
กด กด กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม เข้ามากันได้นะขอรับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้นะครับกดแชร์ออกไปครับนะ เมื่อกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะ ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะขอรับเข้ามากันได้ครับนะในเวลานี้ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่ครับ นะ กรุณากดแชร์ด้วยนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
นะเดี๋ยวตอบให้นะครับนะคุณไฮรอรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับนะรอให้เราแชร์กันไปก่อนนะครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แค่นี้พอละ
แชร์
พอแล้วเนาะ
มา
คนแรก
อืม
คุณมุกดวงดีนะคะ คุณมุกไรษณีย์สร้างเสร็จจะไปสมัครจะได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะว่าเราดูดูแค่สามวันนะคะ
ถ้าได้ก็งานจะหนักครับถ้าได้งานจะหนักนะครับนะ ถ้าได้ก็คืองานหนักครับกดแชร์ออกไปครับ
สร้างเสร็จภายในอ่ะกี่วัน
เราดูแค่สามวันนี้นะครับนะถ้าได้ก็ได้
ไฮ ไฮแฟนเก่าเขาทักมาทำไมคะในเมื่อเขามีคนคุยใหม่แล้ว
ดูแค่ว่าความรู้สึกเป็นยังไงดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะเขายังเสน่หาราเคะนะอืม นะ
คือกำลัง สมัยเราวัยรุ่นน่ะ เราคุยกับใครกับใครก็ได้ไม่ใช่หรอเพียงแต่ว่า
อืม อืม
คุยเนี่ยคือคือคุยก็คือคุย คบก็คือคบเป็นแฟนก็คือเป็นแฟนแยกให้ออก
อืมแยกให้ออกนะครับนะ
แต่คนสมัยเนี้ยคุยคือเป็นแฟน
คือมันงงอ่ะมันงงนะงงไม่ใช่ไม่งง อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
อาจารย์ท็อปงงใหญ่เลย
งงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์โอ้นะมาครับนะกดแชร์ออกไป นะ
เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับดูตามเวลานะครับนะดูที่คำว่าสดครับนะถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะถามได้ก็เฉพาะตอนนี้นะครับนะเข้ามากันได้ครับ
นี่นะ จะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นหรือยังอายุน้อยอยู่อะ ฟันนี่ไม่มี ไม่มีช่องอะไรให้ ให้ให้ไปติดให้อะไรอย่างนี้เลย
อืม
พอแก่แล้วเนี่ยเริ่มต้องใช้ อะไรมาเขี่ยเขี่ยมันออกมันเริ่มเริ่มแบบฟันมันเริ่มไม่แน่นละ
อืม อืม
อ่ะ ฟ้าแชร์แล้วแบงค์เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ ติดต่อไหม
มีโอกาสครับติดต่อมาครับ
ค่ะ
อืม
บุญยฤทธิ์นะคะจะถามอะไรมา
ก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว
ตามด้วยชื่อเล่น
ชีแรน
ตามด้วยคำถาม
คำถาม
ไพ่ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปตอบหนึ่งใบหนึ่งคำถามนะคะ
อืม เอาเข้ามากันได้นะขอรับ
แดง แตงค่ะอาชีพแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเอง
ต้องมาดูแบบแบบสิบใบครับอันนี้แบบใบเดียวมัน
อันนี้อันนี้ คือคือการการที่เราจะถามว่าอาชีพอะไรเหมาะเนี่ยเราต้องอะไรรู้ป่ะ เราต้อง ถามมาก่อนว่าสมมุติอะอยากทำอะไรสมมุติอยากเป็นหมอดูจะเป็นได้ไหม เปิดมาสามใบเป็นยังไงไพ่ดีบอกว่าเป็นได้ ให้หมอดูออกบอกเป็นได้นะคะแต่ถ้าเกิดอยากเป็นครูอะไรอย่างเงี้ย ก็ ยกตัวอย่างเอาอยากเป็นครูเป็นยังไงเป็นได้ไหมดีไหมเหมาะกับเราไหมเปิดมาสามใบ แล้วก็บอกว่า อ่าถ้ามีไพ่ผู้ใหญ่ดีๆอาจจะเป็นไพ่ เอ่อไพ่เขาเรียกอะไรไพ่ Hermit อย่างเงี้ยดีเรื่องวิชาการ
คือ
อ่าเรื่อง
อืม
เอ่อเฮ Hierophant อย่างงี้ไพ่พระสังฆราชดีนะคะ
คำถามมันกว้างเกินไปอืม
ก็เป็นได้ คืออันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการดูเรื่องนี้มันต้องดูแบบนี้นะคะ
อืม
อันหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ก็ต้องไปดูดวงส่วนตัวกันนะดีกว่าเยอะมันจะได้ละเอียดกว่าอืมเอามา
เขาพิมพ์หนึ่งคืออะไร
ไม่รู้ดินะหนึ่ง คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คือเราดูเรื่องคุณจะดูเรื่องอาชีพคุณต้องไปดูแบบส่วนตัวดีกว่าแบบเนี้ยมันดูไม่ได้หรอกแบบมันตั้งแบบคำเดียว
ดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะเหมาไปเลยสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีได้หมด
อืม อืม
เคยเคยมีคนท้องโทรมา
เออ
อยากจะดูดวง
อืม อ่ะ
อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ท้องอยู่มีสามสิบนาทีอ่ะสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีเธอถาม สี่สิบห้านาทีไม่มีเหรอคะ อืม
อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าคือคำ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
อืมนะ ก็อีกสักพักหนึ่งผมก็จะหมดเวลาลงแล้วนะติดต่อกันได้นะครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์คือคำถามอ่ะถ้าคุณถามกว้างคุณมาดูส่วนตัวดีกว่าคำถามมันมันมันจะแคบลงมาแล้วดูแบบพลังจิตมันจะแม่นมากนะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรานะครับนะเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปดครับ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะก็ คำถามอ่ะถ้าเราจะถามให้ละเอียดมาดูข้างหลังดีกว่าครับมันชัวร์กว่านะแบบไพ่พลังจิต
ข้างข้างหน้านี้มันเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มดูแค่หนึ่งคำถาม
มันใบเดียว อืมอืม
ต่อไปตรงนั้นก็หนึ่งข้ออะไรอย่างเงี้ย
อืมไปดูแบบส่วนตัวดีกว่าชัวร์กว่าเยอะ
คือบางทีถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อเรื่องที่มันต้องใช้ความละเอียดเขาเรียกอะไรตอบแบบต้องเอาให้ชัดเจนหรืออะไรเงี้ยมันต้องมาดูส่วนตัวค่ะ
อืม มันต้องมาดูเป็นฐาน ถ้าดูเป็นฐานแล้วมันจะดีกว่าไม่ใช่แบบว่าเราเราเราคิดจะถามอะไรมันก็คิดจะถามได้แต่ว่าเวลาถามแล้วตอบเนี่ยเราต้องถามขึ้นมาเป็นแบบคำถามโดยตรงเจาะเจาะลงไปเลยถ้าดูแบบใบเดี่ยวผมไม่แนะนำดูนะแต่ถ้าเกิดดูแบบเป็นไพ่ชุดอ่ะมันจะมีความแม่นยำมากกว่าเพราะมันจะเป็นตัวชี้และละเอียดขึ้นนะมาดูแบบไพ่ส่วนตัวไพ่พลังจิตนะสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปแล้วเวลาเราจะหมดแล้วนะอืม
อ่ะใครมาถามอีกคะ
อืม
หมดยัง
นี่สามเก้าจะมีโชคไหม
มีเหรอมีเหรอทำไมไม่เห็นนะ ไหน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 
นี่ไง
อันนี้เหรอ
อืม
คุณนิสาวสิบเก้าพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะ
อืม
นิสาวสิบเก้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูให้
อืม
ยังไม่มีนะไม่มีไพ่เหรียญขึ้นนะ นะเอาละเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ไปแล้วนะครับ